วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ เรามาดูการตรวจเชิงรุกของ เจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือหลังจากที่ได้ประสานงานไปค่ะ อ้นประสานขอความร่วมมือนะคะ ให้ทางสำนักงานเขต แล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข 29 เข้ามาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 วันนี้ทั้ง2หน่วยงาน กรุณาเข้ามาตรวจเชิงรุกให้กับพี่น้องชาวตลาดค่ะ วันนี้จะมีการตรวจคัดกรองโควิดกัน เขาเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูว่า เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของการตรวจในเช้าวันนี้ แล้วก็จะมี กำลังใจไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ เป็นอาหารอร่อยๆ แล้วก็น้ำดื่มเย็นๆนะคะ วันนี้ขอโทษเลยว่าไม่ได้ลงมือทำเอง แต่ว่ามาจากเจ้าอร่อยแน่นอนค่ะ ในจอมทองของเราเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านหัวหน้าฝ่ายกับท่านผู้ช่วย
ตอนนี้กำลัง50กำลังจะเข้าไปแต่ว่าแจกบัตรคิวก็ไป70กว่าแล้วค่ะ
อ๋อ เร็วมากเลยเนาะ
เรียงตามคิวนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวนี่ครับ นี่เยี่ยมเลยเรียบเลย
ตรวจยัง
นอนตัวแล้วครับ
โอ้เจ็บไหม
บอกแฟนอยู่เลย
เจ็บไหม
บอกแฟนอยู่คนนี้ประสานงานอยู่
ไม่ไม่
เออใช่ ได้ข่าวว่าต้องรีบโอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ที่บอกแฟนอยู่วันนี้คนประสานงานมันมาที่ไหนที่บ้านนั่น
ใช่ จะได้สบายใจกัน
ครับผมที่ขับไปอยู่นี่ครับ
เป็นก็จะได้รักษาไม่เป็นสบายใจ
ไม่ ไปขับเองกันนะ
เอาโชคดีขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ
เอาครับ
ขอบใจมากนะลูกนะ
จ้า วันนี้ค่ะ สำหรับการตรวจเชิงรุกในตลาดจอมทอง ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ทีมงานให้อ้นดูแลค่ะ ก็เข้ามาเสริมกำลังกับเจ้าหน้าที่ของทางสำนักงานเขต แล้วก็ศูนย์บริการสาธารณสุข 29 เราเริ่มกันตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เสื้อสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ช่วยดูแล คิวต้นทางรวมถึงการจัดการจราจรนะคะ เพราะว่า ใน พื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีรถ ผ่านอยู่ทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อาจจะเป็นรถตุ๊กๆนะคะ แล้วก็ยังมีคนมาจับจ่ายซื้อของอยู่เช่นกันค่ะ ก็ยังย้ำกันอยู่ว่าตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดนะคะ แต่เพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันตนเองทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ผู้ซื้อค่ะเถิบเข้ามาอีกนิดนึงคือเป็นจุดที่รับบัตรคิวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการสาธารณสุข 29 นะคะ ในการแจกบัตรคิว มีน้องแมวมาร่วมสัมภาษณ์ด้วยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เถิบมาอีกนิดนึงก็จะเป็นจุดที่ มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็บริการแอลกอฮอล์เนี่ยแหละค่ะไว้ล้างมือเพื่อความสะอาดมั่นใจของพี่น้องประชาชน ในระหว่างที่ต่อคิวกันก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยในการเว้นระยะห่างนะคะ รอไม่นานค่ะวันนี้อากาศไม่ร้อนมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีแดดค่ะ แล้วก็เข้าไปข้างในก็จะเป็น จุดที่ ลงทะเบียนแล้วก็นั่งพักคอยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องของการเว้นระยะหรือการเคลื่อนคิวให้เร็วไม่เสียเวลาค่ะ เมื่อสวอปเสร็จนะคะ ก็สามารถกลับเข้าบ้านได้เลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยและไม่ให้บริเวณนี้แออัดจอแจนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะกลัวกัน แต่ว่า พอได้ตรวจก็ดีใจ
ใช่
แต่ว่าดีหน่อยไม่มีแดด
อืมใช่แต่กลัวฝนตกเมื่อเช้าเขาเอ๊ะฝนตกจะตรวจกันยังไง
ปักตะไคร้ไปแล้ว <laughs> ไม่ตก เจ็บไหมคะ
เอา <laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อย แต่ว่าจะได้สบายใจ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะยังไงรักษาสุขภาพนะคะ
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ
ก็ รู้ข่าวก็รีบประสานมาเลย สวัสดีค่ะ
หน้ายังเด็กเลยนะเนี่ย
ชมแบบนี้ตัวลอย เดี๋ยวสักพักดึงไว้ให้ด้วยนะ
ต้นก็สวยอยู่แล้วติดตามอยู่
นี่ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดหัวใจด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากกอดแต่กอดไม่ได้
อ้าว อดใจไว้ก่อนจ้า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยมากอดนะคะค่ะค่ะ
ขายดีๆค่ะใครชอบทุเรียน ใครชอบผลไม้ ให้ไปร้านนี้ แตงโมจินตลาหรือเปล่า
อันนี้เขาเรียก
เดี๋ยวจะได้ลองเพลงด้วย
สัญญา สัญญาไม่ต้องร้อง
<laughs> เตรียมตัวเข้าไปได้เลยค่ะ คุณลุงเชิญเลยค่ะ คุณลุงขายอะไรคะ
ขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่ งวดนี้เลขอะไรคะ
งวดนี้เหรอ 67
67ไหวได้
สวยขึ้นนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะ หมูปิ้งร้านไหนคะ
นี่ร้านตรงเนี้ยค่ะ ตรงริมเนี่ย
หมูปิ้งหน้าปากซอยนะคะใครสนใจมาชิมได้เลย
ใช่ ได้ก็ ทางคุณอ้นเคยเหมาไปวันก่อน
เคยเหมาไป อร่อยมาก ตอนนั้น
ต้องโปรโมทซะหน่อยนะ
ใช่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราตรวจวันนี้ก็จะได้มั่นใจ อ้นก็
ค่ะ
พอได้ข่าวก็ประสานขอความร่วมมือมาให้เลยทันที
ค่ะจะได้มั่นใจสบายเพื่อความสบายใจของแม่ค้า
ใช่เป็นก็จะได้รักษา ไม่เป็นเราก็จะได้ป้องกันตัวเองต่อเนื่อง
ใช่ถ้าเป็นก็จะได้รีบรักษา ถ้าเราปล่อยไว้เราเป็นเราไม่รู้ไง
ใช่
ว่าเผื่อเชื้ออะไรมันรุนแรง
ค่ะ แล้วลูกค้าก็มั่นใจด้วย
ใช่
ค่ะ ระหว่างนี้ก็ระวังไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทราบผลแล้วเราก็จะได้รู้แล้ว
ส่งผลทางไหน
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งผล คนโทรบอก
อ๋อ ไม่ต้องไปรับที่บ้านนะ
ช่วงนี้ถ้ามีเบอร์โทรมาต้องรับนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่มีดีกว่า
ช่วยรับหน่อยนะ
ผมขายข้าวสารอยู่ตรงนี้
ขายข้าวสารอยู่ตรงนี้
ผมเป็นลุงของปุ้ย
คุณลุงของพี่ปุ้ย สวัสดีคุณลุงค่ะ คอยซื้อเห็ดไปต้มยำอร่อยอร่อย ยังต้องเจอว่าอย่างเงี้ยไปก่อนนะ <laughs> ก็ต้องย้ำกันว่าณตอนนี้เรายังอยู่ในจุดที่เราควบคุมอยู่นะคะสำหรับคนที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆก็จะช่วย ลดการแพร่กระจายและเพิ่มความมั่นใจให้กับ ลูกค้าได้ค่ะต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเลยนะคะที่ ช่วยกันดูแลอย่างเข้มข้นในทุกๆวันค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังต่อคิวกันอยู่นะคะ ทุกๆคนใส่หน้ากากอนามัยแทบจะ 100% เลยค่ะ ก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะก็อ้นหวังว่าการประสานงาน ของอ้นในครั้งนี้เพื่อที่จะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกๆภาคส่วนเข้ามาตรวจเชิงรุกที่ตลาดจอมทองเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายและชาวจอมทองทุกๆคนค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้การตรวจเชิงรุกที่ตลาดจอมทองค่ะต้องขอขอบคุณสำนักงานเขตจอมทองและศูนย์บริการสาธารณสุข 29 นะคะคุณหมอและเจ้าหน้าที่พยาบาลทุกๆท่านเลยที่เข้ามาช่วยคัดกรองให้กับพี่น้องชาวตลาดจอมทองค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับการตรวจในวันนี้นะคะจะเป็นผู้ที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ประเมินเบื้องต้นแล้วว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 ค่ะในวันนี้ค่ะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะจะได้ซื้อขายอย่างมั่นใจปลอดภัยค่ะ สำหรับคนที่ชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะติดตามอ้นทิพานันได้นะคะในช่องทางต่างๆ Facebook IG Twitter Line @ TikTok และ YouTube ค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ติดตามในทุกๆคลิปทุกๆกิจกรรมที่เราจะไป ให้อ้นดูแลค่ะ